สวัสดีครับ จะเจอกันในวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธง เสาร์ที่ หก ลุ้นเชียร์พรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิมนะครับโอ้โหโปรแกรมน่าสนใจหลายคู่เลยนะครับ เกมในโซนบนอย่างแอสตันวิลล่าตัดกับอาร์เซนอลนะครับอ่ะมีเกมซิตี้เจอกับซันเดอร์แลนด์ แล้วก็รวมไปถึงนิวคาสเซิลที่จะเจอกับเบิร์นลี่นะครับอ่ะผมเลือกเกมที่เซนต์เจมส์ปาร์คแล้วกันนะครับ พยายามจะเลือกคู่ที่มั่นใจที่สุดมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนิวคาสเซิลกับเบิร์นลี่เนี่ยจะเล่นกันในช่วงเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกัน เป็นครอบครัวฟุตบอลได้กันนะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะ เข้ามาแชร์ทัศนะก็สามารถติดตามได้นะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า เช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับ อันดับตารางคะแนนก่อนแข่งเนี่ย นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เริ่มผลงานดีขึ้นนะครับ อ่ะ อยู่ในโซนกลางๆตารางครับ นิวคาสเซิลมีอยู่ สิบเก้า แต้ม รั้งอันดับที่ สิบสอง ส่วนเบิร์นลี่เป็นรองบ๊วยครับนะ สิบสี่ แต้ม อ่ะ สิบสี่ นัดเนี่ยเพิ่งมี สิบ แต้มนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง สิบ เกมนะครับ ผลงานในช่วงที่ผ่านมาของทั้งคู่ นิวคาสเซิลนะครับ ทำศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์เสมอกับสเปอร์สุดมัน สองสอง ส่วนเบิร์นลี่เนี่ยโอ้โหแพ้รวดเลย ห้า เกมหลังสุดนะครับ นัด นัดล่าสุดเนี่ยเล่นที่เทิร์ฟมัวร์ก็แพ้นิวคาสเซิล ศูนย์หนึ่ง นะครับ นิวคาสเซิลเกมในบ้านช่วงหลังแข็งโป๊กเลยนะครับ หลังจากที่แพ้ให้กับอาร์เซนอล โอ้โหต้องย้อนไปในช่วงปลายเดือนกันยายน หลังจากนั้นมาอีก เจ็ด เกม นิวคาสเซิลลงเล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คทุกรายการไม่ อ่า ไม่แพ้เลยนะ ชนะไปถึง หก แล้วก็เสมอหนึ่ง ก็เพิ่งมาเสมอ อ่า สเปอร์ล่าสุดนี่แหละนะครับ ส่วนเบิร์นลี่กับการออกไปเยือนฤดูกาลนี้นะครับ ห้า หก เจ็ด เกมเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียว ก็คือเกมที่บุกไปชนะวูฟที่โมลินิว นอกนั้นแพ้รวด เพราะฉะนั้นในเรื่องของผลงานก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลชุดเนี้ยอ่ะดีกว่าเยอะนะครับอ่ะเกมของนิวคาสเซิลตัวเจ็บสเวนบอตมันโอซูล่าทิปเปียโยฮันบิซ่าส่วนเบิร์นลี่เองอ่ะมีตวนเซเบ้คอนเนอร์โรเบิร์ตที่มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็อัมดูนี่นะครับ เพราะฉะนั้น โดยเฉพาะนิวคาสเซิลเกมรุกเนี่ยการได้แอนโทนีกอร์ดอนกลับขึ้นมาก็เป็นอีกหนึ่ง option เป็นอีกหนึ่งอาวุธหนักของนิวคาสเซิลนะครับโวเทอร์มาเดอร์แอนโทนีกอร์ดอนฮาวิบานเจคอบเมอร์ฟี่ตรงกลางก็ได้เป็นชุดเก่งครับบูโน่คิมไลส์ซานโตนาลีโจลิงตันส่วนแนวรับอ่ะคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นทางด้านมารินอ่า อ่าแดนเบิร์นจับคู่กับทางด้านมาลิกเจ้าที่ผลงานค่อนข้างดีแบ็คขวาซ้ายอ่ะเป็นชุดตัวจริงและลิฟสตาเมนโตกับอ่าทางด้านลุยส์ฮอลประตูเป็นแรมสเดลเหมือนเดิมนะครับส่วนเบิร์นลี่ครับถ้าเกมรุกที่ยังพอพึ่งพาได้ก็จะมีทางด้านไลน์ฟอสเตอร์แล้วก็รวมไปถึงทางด้านอูโกชกูหน้าเป้าก็จะใช้เฟรมิงยืนเป็นหน้าเป้านะครับอ่ะวันนี้ผมมองบอลหน้าเดียวเลยผมชอบไปที่นิวคาสเซิลสถิติมันค่อนข้างจะสวนทางกันนิวคาสเซิลเล่นในบ้านนี่ดีมากแข็งโป๊กส่วนเบิร์นลี่จุดอ่อนในซีซั่นนี้ก็คือการออกไปเยือนที่แพ้เกือบจะทุกนัดเลยชนะได้แค่เกมเดียววันนี้เชื่อว่าเกมรุกของนิวคาสเซิลทั้งแอนโทนีกอร์ดอนโวเทอร์มาเดอร์ฮาร์วีบาร์เจคอบเมอร์ฟี่เจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากในเรื่องเกมรับผมเชื่อว่าน่าจะเจาะแนวรับของเบิร์นลี่ได้แบบสบายๆเงื่อนไขสองลูกผมเชื่อว่าน่าจะยิงถึงนะครับอาคู่นี้ผมเชื่อว่าเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คนิวคาสเซิลน่าจะชนะได้แบบสบายๆนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเกมระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับซิตี้เนี่ยช่วงหลังก็เก็บชนะมาได้แต่ว่าชนะแบบไม่ขาดวันนี้ซิตี้ต้องยิงสองลูกเห็นซันเดอร์แลนด์เล่นกับลิเวอร์พูลแล้วโอ้โหคือระบบของซันเดอร์แลนด์ดีมากถ้าเจอทีมใหญ่เป็นเน้นตั้งรับเหนียวแน่นแล้วรอจังหวะสวนกลับผมเชื่อวันนี้บอลของทางด้านซันเดอร์แลนด์เงื่อนไขคือเป็นเน้นตั้งรับเหนียวแน่นแล้วรอสวนกลับอ่ะซิตี้อาจจะชนะแต่ผมเชื่อจะชนะไม่เกินสองลูกนะครับอ่ะผมเชียร์ไปที่มวยรองอย่างซันเดอร์แลนด์นะครับสองคู่ค่ำคืนวันเสาร์ที่หก ธันวาคมนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงนะครับหนึ่งทีมเจ้าบ้านนิวคาสเซิลแล้วก็อีกหนึ่งทีมเยือนซันเดอร์แลนด์ครับ at อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ